ไทยโดดเด่นในอาเซียน พรุ่งนี้ไทยจะก้าวเป็นหนึ่งในผู้นำของเอเชีย วันนี้เราทุกคนมีหน้าที่สร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับเมืองไทย สู่จุดหมายอันยิ่งใหญ่นั้น บริษัทปูนซีเมนต์เอเชียก่อกำเนิดขึ้นเพื่อผลิตปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ตราภูเขา ปูนซีเมนต์ผสมตราดอกบัว ปูนคุณภาพยุคใหม่ เพื่อรองรับความก้าวหน้าของงานสร้างไทย ปูนซีเมนต์เอเชีย อีกหนึ่งพลังสร้างไทย
Color so pure, color so rich, images so sharp, sound so clear. Mitsubishi,
ดีว่าเพชรน้ำเอกแห่งโลกเทคโนโลยี
Mitsubishi.
ถ้าคุณจำภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ ว่ากระเบื้องดูราเกรส แกร่งแค่ไหน ภาพที่เหลือก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป
ถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนทุก สามร้อย บาท รับ ห้าสิบ บาท ต้องรีบมาครบ หนึ่งพัน บาท ได้ส่วนลดคูปองทางด่วนอีก ห้าสิบ บาท ต้องรีบมาพิเศษกว่าทุกครั้ง ถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อน ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง สาม ตุลาคมที่โรบินสัน
ผมนอนห้องแม่นะฮะ ไม่งั้นแม่จะนอนกอดใคร
กอดคุณพ่อสิคะ
โอ๊ย คุณแม่ไม่กลัวยุงกัดลูกหรอครับ
ไม่ละจ้ะก็เมื่อตอนเย็นคุณแม่ฉีดไบกอนฟ้าให้แล้วนี่จ้ะ
ไบกอนฟ้า สเปรย์ฆ่ายุงสูตรน้ำจากไบกอนที่คุณมั่นใจ
ลูกโตแล้วนะจ๊ะ นอนคนเดียวได้แล้วนะครับ
คุณพ่อก็โตทำไมนอนห้องคุณแม่ได้ล่ะ
ไบกอนฟ้า ร้ายสำหรับยุง
จะมัวฟังเสียงบี้บี้แบนแบนทำไม ในเมื่อ Philips Power Vision Stereo มีระบบเสียงที่แยกทิศทางซ้ายขวา ให้เสียงดี ฟังเพราะทุกที Power Vision Stereo โทรทัศน์สีเสียงดี
ฟิลิปส์
ใครว่าความสุขจะจำกัดแค่ในเมืองกรุง ความสุขที่บ้านของคุณกับ ซีแพคโมเนีย ที่ไหนๆก็สุขใจได้เสมอ ซีแพคโมเนีย ความสวยที่คงคู่ความสุขไปอีกนาน
หลอด Philips เอส แอล ให้คุณประหยัดไฟถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้งานนานกว่าหลอดธรรมดา แปด เท่า ซื้อวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ Philips รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม Philips เอส แอล มั่นใจประหยัดจริง Philips
ผม ตา หรือว่าผิว ถ้าจะให้บอกว่าเธอสวยที่สุดตรงไหน ผมคงต้องหมุนโลกให้ช้าลงอีกสักนิด ใหม่ ซึมซาบเร็ว ไม่เหนียวเหนอะหนะ ให้ผู้หญิงสวยจากปลายผมจดปลายเท้า จอห์นสันเบบี้ออยล์
เออ อืม เด็กพวกนี้นี่
American Standard ทำให้ห้องน้ำเป็นห้องที่สวยที่สุด จนใครๆอยากกลับบ้านให้เร็วที่สุด เพื่อมีความสุขกับห้องน้ำได้นานที่สุด
สตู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 ดิโอสตูดิโอใหม่ชุดแต่งลอนผม
Mousse Gel Spray
เพื่อทุกลอนผมจากสตูดิโอไลน์
Volume Curl Mousse
ให้ลอนผมหนานุ่มสปริงตัวมีน้ำหนัก
Gelling Curl
เน้นลอนผมให้เด่นชัด
Pumping Curl
ให้ลอนผมอยู่ทรงมีชีวิตชีวา ปั้นแต่งทรงผมตามแบบที่คุณชอบ ด้วยชุดแต่งลอนผมสตูดิโอไลน์จาก L'Oreal Paris
เครื่องซักผ้า Ariston ออกแบบแม้กระทั่งบานพับให้มีถึงสองตัว เพื่อความทนทานกว่า จุดเล็กจุดไหนก็เป็นจุดใหญ่ของเราเสมอ